คือนักท่องเที่ยว เป็นประธานบริษัท พาลูกน้องมาเที่ยว แล้วได้ไปยืนถ่ายรูป ตรง ที่หลบรถไฟ ฝั่งเจ้าแม่กวนอิม ท่านสุดท้าย ได้ยืนถ่ายรูปแล้ว รถไฟจะมาเฉี่ยวชนตกลงกระแทกที่พื้น ซึ่ง ดูการเบื้องต้นแล้วคิดว่าแขนและขาจะหัก แล้ว พิธีการได้นำส่งโรงพยาบาลเมโมเรียล
รถไฟขบวน
257 น้ำตกธนบุรี
ขาไปหรือขากลับครับ
น้ำตก ขาไป
ขาไปน้ำตกนะ
น้ำตก
นักท่องเที่ยวตกลงในน้ำไหมครับ
ตกลงพื้น
พื้นดินฝั่งโน้นนะครับ
ดิน
อายุ
ชายอายุ52 ปีรู้จะชื่อ ผมถ่ายรูปไว้เดี๋ยวเขาจะส่งทางไลน์มาให้ แต่ว่าทราบว่าไปอายุ52 ปี
ไหนอะ
1 2 3
นิดหน่อยนิดหน่อย